Toyota Leasing จริงใจให้บริการ ไม่เพียงพัฒนาโปรแกรมสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เท่านั้น แต่ยังให้บริการที่อำนวยความสะดวกให้คุณได้สบายกว่าใคร 24 Hours Roadside Service Plus บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง Toyota Leasing ให้คุณหมดกังวล กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินบนท้องถนน ด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ที่ให้คุณได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น บริการช่างซ่อมและรถยกฉุกเฉิน พร้อมคนขับสำรองให้คุณ หรือช่วยเติมน้ำมันให้เมื่อน้ำมันหมดระหว่างทาง และแนะนำสถานที่พยาบาล พร้อมการเคลื่อนย้ายทางการแพทย์ นอกจากนี้คุณยังสามารถขอคำแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เช่น การสั่งจองโรงแรมหรือร้านอาหารที่คุณชื่นชอบได้อีกด้วย เพียงสมัคร 24 Hours Roadside Service Plus บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ทาง Toyota Leasing Call Center 02 660 5555 หรือทางเว็บไซต์ของเราครับ และนี่คือบริการดีๆ จาก Toyota Leasing ที่เราดูแลคุณอย่างครบวงจรเรื่องรถ เพื่อให้คุณเป็นเจ้าของรถโตโยต้าได้ง่าย สบายกว่าใคร เพราะ Toyota Leasing จริงใจให้บริการ